ทาย5วิธีแก้สะอึกที่คนไทยชอบใช้มากที่สุด
กลืนลมหายใจ ผมสอนให้
ก็ไม่มีใครถาม
<laughs> ไม่เป็นไรบอกให้เป็นความรู้เวลาแบบสะอึกอยู่ใช่ไหม หายใจเข้า แล้วพอมันกลืนไม่ได้แล้วอะเอาเข้าอีกลมหายใจหนึ่งในปาก แล้วพยายามกลืนมันจะยากมาก แต่กลืนลงไปผมจะรู้สึกแบบเหมือนหน้ามืดเลยอะแบบ
อ่าฮะ
อ๋อมันจะเหมือนกลืนไปมันแบบมันจะกลืนยากมาก
กลั้นหายใจนับ10อยู่ที่หนึ่ง
การหายใจและนับสิบก็คล้ายๆกันกับที่ผมบอก ดื่มน้ำไหม
ใช่ดื่มน้ำเย็นช้า
ผมเคยเจออีกวิธีหนึ่งแต่ต้องเป็นแก้วนะ ให้กินฮะ แล้วให้คุณกินอีกฝั่งหนึ่งอะแบบ จริงๆกินคือมันแก้วมันทำได้อันนี้มันขวดมันน้ำจะหมดแล้วไง
ๆกินยังไงวะ อ่าฮะ ให้ทำยังไง
คือถือแก้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ มันจะเกือบหกนิดนึงแต่ดื่มแล้วมันจะ สะอึกหายอะ
ก้มเอียงตัวและดื่มน้ำอยู่ที่สาม
กินหวาน
ถูกอมช้อนน้ำตาล
ไม่เหลืออะไรบ้าง
เหลือที่ห้า
ที่ผมเรียนมาใน medical school นะ โรงเรียนบริบาลนะการเปลี่ยนอารมณ์ทันทีอะ
ไม่เกี่ยว
แบบทำให้ตกใจหรือว่า
ไม่อยู่
แกล้งหรือว่าโกหก
ไม่อยู่เกี่ยวพวกนั้นเลยอ้าปากรอให้ไม่มีน้ำลายหยด
คือไอ้วิธีนี้นะ
มึงทำเหี้ยอะไรอยู่